Well, it is very important to maintain a healthy diet to achieve fitness goals, but extreme measure can lead to fatal consequences, as seen in the case of raw vegan influencer Zhanna Samsonova, who repeatedly passed away due to starvation. Zhanna Samsonova was a Russian influencer who tragically passed away at the age of thirty-nine. She gained popularity through her social media pages where she advocated for raw vegan foods. For at least ten years, she lived exclusively on a raw vegan diet, which consisted of large sweet jackfruit and durian, spiky fruit with bad odor. Well, during her travels in Southeast Asia, Zhanna experienced exhaustion and swollen legs, prompting her friends to encourage her to seek medical attention. However, she continued to travel without addressing her health concerns. Regrettably, she passed away on July twenty-first, twenty twenty-three. Passing to a combination of a strict vegan diet and a cholera-like infection she had acquired.
ก็คลิปที่ดูกันไปเมื่อกี้นะคะ เป็นคลิปของเป็นคลิปข่าวเกี่ยวกับคุณซันนาดาร์นะคะ หรือว่าซันนาซัมโนวานะคะ คนนี้เขาเป็นชาวรัสเซียเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เคร่งครัดกับแนวคิดการทานอาหารแบบ raw vegan ก็คือกินแต่พืชสดๆ ไม่ผ่านความร้อนเลยนะคะ เธอเนี่ยโปรโมทไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเธอ โดยที่เธอเชื่อว่าการทานอาหารอย่างเงี้ยจะทำให้เธออะแข็งแรงมีสุขภาพดีแล้วก็มีพลัง แต่ว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วเดียว เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ตอนอายุสามสิบเก้า
ถ้าอย่างนั้น
ปี เออ เสียที่มาเลเซียนี่เองนะ เขาบอกข่าวบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าขาดสารอาหารรุนแรง แล้วก็มีอาการคล้ายคนเป็นอหิวาตกโรค เออ เดี๋ยวคิดเห็นยังไงมั่งเห็นคลิปแล้วได้ข่าวแล้ว
ก็มีความคิดเห็นว่าเขาเนี่ยอ่ากิน raw vegan ด้วยความเชื่อที่ว่าการกินแบบเนี้ยจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
อืม
ซึ่งเมื่อทำไปเรื่อยๆก็เห็นเห็นอยู่ว่าร่างกายมันไม่ได้แข็งแรงขึ้นทำไมถึงไม่เปลี่ยนความคิดเพราะอะไร
อืม เธออาจจะคิดว่าเธอมาสายนี้แล้วเธอก็ต้องไปให้สุด แล้วก็ด้วยความที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขามีคนติดตามเยอะมาก อาจจะมีแฟนคลับบางคนที่เป็นห่วงสุขภาพ เห็นสภาพแล้วดูดูไม่ดีเลย ก็ตักเตือนแล้ว แต่จะมีแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่า เธอนี่ช่างสุดยอด ช่างมุ่งมุ่งมั่นในอุดมการณ์แล้วก็มีความแบบเต็มร้อยเต็ม limit เกิน limit อย่างนั้นน่ะก็ชื่นชม ทีเนี้ยซันน่าอาจจะอันนี้อันนี้เราวิเคราะห์เอานะซันน่าอาจจะไปฟังแฟนคลับฝั่งที่เชียร์ไงก็เลยยิ่งสุดโต่งขึ้นไปเรื่อยๆ การที่แบบจะกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมมากินอาหารที่ปรุงสุกหรือว่าทานแคลอรี่ให้เยอะกว่านี้หรือว่าทานเนื้อสัตว์อะอาจจะเป็นการทำลายศักดิ์ศรีตัวเอง
จะบอกว่าเขาเป็นคนสุดโต่งในอุดมการณ์อะแต่อย่าลืมว่าอุดมการณ์ของเขาอะก็คือการกินแบบเนี้ยเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าจะบอกว่าสุดโต่งในอุดมการณ์อ่ะมันก็ต้องแบบว่า ทำแล้วแล้วร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆสิ แต่อันเนี้ยมันทำแล้วอะร่างกายมันอ่อนแออย่าลืมว่าเขาไม่ได้บอกว่าฉันจะกิน raw vegan เพื่อให้ฉันผอมที่สุดเท่าที่จะผอมได้
อืม
ถ้าหากว่าเขาบอกว่าถ้าเขาตั้งเป้าว่าเฮ้ยฉันจะผอมที่สุดเท่าที่จะผอมได้แล้วทำอย่างเงี้ยแล้วผอมไปเรื่อยๆผอมไปเรื่อยๆผอมไปเรื่อยๆเฮ้ยยังสุดได้อีกเฮ้ยยังผอมได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเราเรายังเข้าใจ แต่เขาบอกว่าเขากินเพราะว่าเขาเชื่อว่ากินแบบเนี้ยจะทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วมันไม่แข็งแรงอ่ะ ใช่ไหมในเมื่อมันไม่แข็งแรงอ่ะทำไมคุณไม่เลี้ยวอ่ะทำไมไม่เลี้ยวกลับอ่ะ เออ
ก็มีคนติดตามเยอะแหละมีคนเชียร์เยอะ
มันแปลกนะ
แล้วก็ เออบางข่าวก็บอก บางข่าวเขาก็วิเคราะห์ว่าคนเนี้ยเขาเป็นโรคคลั่งผอมด้วย ก็คือ มีมีอุดมการณ์ในการทานอาหารดิบ เชื่อว่าให้พลัง เชื่อว่าทำให้แข็งแรง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นโรคคลั่งผอมโดยที่ไม่รู้ตัว โรคคลั่งผอมก็เป็นโรคอย่างที่ คนเขาเป็นกันแล้วเวลาทานอาหารอะไรก็ต้องไปล้วงคอออกแบบนั้นน่ะก็เลยจะมีความเป็นเรื่องเป็นเรื่องทางจิตวิทยาด้วยที่ทำให้เป็นขนาดนี้ ส่วน
แล้วทำไมถึงคือถ้าถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยทำไมถึง ไม่มีหมอไม่มีแพทย์เข้ามาอยู่ในบทบาทอยู่ในวงเวียนอยู่ในวงโคจรของเรื่องนี้อะทำไมไม่มีใครแบบว่านะแม่พาไปหาหมอแฟนคลับแนะนำหมอหรือในเมื่อเขาเป็นอินฟูที่ดังขนาดเนี้ยคนที่ติดตามเขาอะจะไม่มีสักคนเลยเหรอที่เป็นหมอ
ก็มีแต่เขาไม่ฟังไง
แปลกปะ แล้ว
เขาเลือกที่เขาจะไม่ฟังไง
เออ
เขาฟังแต่สิ่งที่เขาเขาจะฟังและเขาเชื่อในสิ่งที่เขาชอบ คือไม่ต้องซันหน้าดาร์หรอกทุกคนก็เป็นอย่างนี้ยแหละทุกคนเลือกจะแบบทำไมเราถึงต้องคุยกับเพื่อนหลายๆคนเพราะว่าสมมุติว่าเราคุยกับเดียว แล้วได้คำตอบที่ไม่ถูกใจแต่ว่าไปคุยกับเจ๊อาร์มเสร็จแล้วเราได้คำตอบที่ถูกใจอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกับเจ๊อาร์มถูกป่ะ คือมนุษย์มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ซันนาดาร์เนี่ยอาจจะเลยจุดที่ว่าเขา เขาเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเสียงเขาย่อมดังกว่าคนอื่นไอ้การการที่แบบแฟนคลับตัวเล็กๆซึ่งเป็นแค่หมอเองเหรอแล้วคนติดตามในไอจีกี่คนละเดี๋ยวนี้ข่าวเขายังบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนติดตามในไอจีไม่กี่คนนะเขาไม่ให้มาเป็นดาราแสดงหนังซะด้วยซ้ำอะ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเขาก็หลงพอเขาพอเขาทานวีแกนแล้วเขาดูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวมีความวินัยเคร่งครัด แล้วเขาก็เป็นโรคคลั่งผอมนิดๆด้วยแล้วเขาก็ยังสุดท้ายคือเขาแยกโลกจริงกับโลกเสมือนไม่ออก เขามองโลกความเป็นจริงอ่ะที่ว่าสุขภาพเขาเริ่มย่ำแย่แล้วอ่ะกับเรื่องการที่มีผู้ติดตามเยอะๆในโซเชียลแล้วเขาไม่สามารถสลัดความเป็นตัวตนในโซเชียลของเขาได้อะหลายๆอย่างอ่ะพอมาประกอบกันแล้วเขาก็ ไม่สามารถจะเดินวกกลับได้เขาก็ต้อง ไปจนสุดทางของเขาแหละซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาพูดกันว่า มีดาราบางคนเนี่ยที่เขาต้องลดน้ำหนัก เพื่อจะแสดงหนังพอเขาแสดงหนังจบมันก็จบไง แต่คนนี้เขาไม่มีอะไรมาขีดขั้นนี่ว่าตรงตรงถึงตรงนี้เธอควรพอได้แล้วอย่างเงี้ย ก็มีแฟนคลับบางคนที่ไม่
อ่าโอเคโอเคสมมติว่ามันเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องของโรคอะไรสักอย่างหนึ่งโรคคลั่งผอมหรืออะไรก็ตามทำให้เขาไม่สามารถแยกระหว่างโลกจริงกับโลกในอุดมคติของเขาได้ถูกปะ
ดี อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ ไม่ต้องแยกเลยแล้วมันจะเกิดขึ้นแน่ๆคือการปวดฉี่ ถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณตื่นนอนขึ้นมาแล้วคุณปวดฉี่แล้วคุณไม่มีแรงไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ่า
ถ้าคุณไม่มีแรงที่จะลุกออกจากเตียงอ่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกอุดมคติหรืออยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ คุณก็ต้องรู้สิ ต่อให้คุณป่วยอ่ะคุณก็ต้องรู้เข้าใจปะ
เขา
มันจะไม่รู้ใช่เหรอฉันฉันไม่สามารถลุกขึ้นจากเตียงได้แล้วอย่างเงี้ยแต่ฉันก็ยังก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้จนตายเลยอ่ะ
เขาป่วยอ่ะ
จนนอนตายไปซะอย่างนั้นเลย
เขาป่วยทางจิตน่าจะป่วยมากด้วย
อ่ะสมมติสมมุติว่าคนป่วยทางจิต
แล้วเขาก็ไปโทษ เออเขาไปโทษ
เออสมมติว่าคนป่วยทางจิตนะ
อืม
คนป่วยทางจิตโดนมีดบาด คนป่วยทางจิตก็เจ็บ ถูกปะ
อืม
มันมีมันจะมีคนป่วยทางจิตบางประเภทที่แบบว่าเอาหัวโขกกับผนังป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 ังแต่ถ้า คนไข้โรคจิตคนนั้นที่เอาหัวโขกผนัง โดนไฟลน ถ้าเอาถ้าเขาเอามือยื่นเข้าไปในในเตาผิงแล้วโดนไฟไหม้มือเขาก็ต้องดึงกลับ เพราะนั่นคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอด
อืม
ถูกปะ แล้วคนที่จะเจ็บป่วยขนาดไหนอ่ะ จะเจ็บป่วยขนาดไหนอ่ะมันจะมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดอย่างเงี้ยอยู่ที่สมองส่วน stem brain เพราะว่ามันเป็นสมองส่วนสัญชาตญาณเออถามว่าสัญชาตญาณของเขา บอกไม่ได้เลยเหรอว่าฉันปวดฉี่นะฉันปวดอึนะและฉันไม่สามารถที่จะลุกจากเตียงได้แล้ว และนี่คืออันตรายแล้วเนี่ยมันไม่รู้จริงๆหรอวะ
เขา เขาปวดฉี่เขาปวดอึไงแต่ว่าไอ้สมองส่วนเอาตัวรอดของเขาก็ยังบอกว่าทางที่จะรอดของเขาคือ อันนี้ไม่ได้ไปคุยกับเขามาแต่วิเคราะห์เอาจริงๆนะเขาต้องเขาต้องเชื่อแน่ๆเลยว่าเขาป่วยอยู่เขาไปติดเชื้อมางั้นเขาต้องกินผักให้มากขึ้นอีกเขาต้องงดสิ่งที่มันจะผ่านการปรุงแต่งอีกเพื่อให้เขาแข็งแรงมากขึ้น เขาตรรกะผิดเพี้ยนไงเดียวแน่ๆเลยอ่ะ
อืม สรุปแล้วเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ย ใครเป็นฆาตกรถ้านี่เป็นถ้านี่เป็นหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งใครเป็นฆาตกรหนึ่ง ตัวเขาเองทัศนคติของเขาที่บิดเบี้ยว สองแฟนคลับ สาม เอ่อ อะไรนะค่านิยมในการ ยอมรับในการพยายามจะมีตัวตน
อืม
ในโลกโซเชียล อะไรคืออะไรคือปัญหาของเรื่องนี้จริงๆ
ตัวเขาเองแหละ
ตัวเขาเองตัวเขาเองเพราะเขาป่วยหรือว่าเขาจมอยู่กับอยู่กับโลกของโซเชียลและต้องการการยอมรับอย่างไม่ลืมหูลืมตาหรือว่ายังไงคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
ใช่ ใช่ เราว่าเราว่า
เพราะถ้าป่วยอ่ะถ้าป่วยมันเราเราเชื่อว่าการป่วยมันรักษาได้
เขาไม่ยอมให้รักษาไง
การป่วยมันรักษาได้
เขาไม่ยอมให้รักษาไงเหมือนคนกินเหล้าแล้วเมาแล้วบอกไม่ได้เมาอ่ะก็ยังไม่เมาอ่ะแต่นี่มันแบบเป็นระยะยาวแล้วเขาไม่ได้ทำแค่ปีสองปีแล้วเขาเสียชีวิตเขาทำตั้งหกปี และยิ่งและไอ้ระหว่างที่ทำอะจากตอนแรกๆเห็นไหมเขาสวยมากเลยนะ จนแบบเขาเขาเริ่มไอ้ตอนที่เขาเหี่ยวแห้งแขนเหี่ยวแห้งแต่ก็ยังหน้าตาสวยอยู่อะแขนเล็กเหลือเล็กนิดเดียวแต่หน้าตายังสวยอยู่อะมันก็มีคนชมเขาแล้วก็เขาก็ต้องนึกด้วยแหละว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วเขามาถูกทางแล้ว ถ้าเขาสุดโต่งได้มากกว่านี้เดี๋ยวเขาจะต้องแข็งแรงขึ้นคือสมองด้านการเอาตัวรอดหรือประมวลผลอะไรมันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วไงแล้วเสือกดังด้วยไงที่สำคัญน่ะพอดังแล้วก็ไม่ต้องฟังใครสิก็ฉันทำอย่างนี้มาฉันถูก ก็ตัวเขาเองอะแหละทำร้ายตัวเอง
แล้วก็ตายไปซะอย่างนั้นอันนี้อันนี้สงสัยสงสัยว่าไอ้โรคไอ้โรคอย่างเงี้ยไอ้โรคตั้งผอมหรือว่าอะไรเงี้ย
แล้วก็ตาย
มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสารเคมี อะไรสักอย่างในสมองหรือว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
ก็เกี่ยวกับหลายๆอย่างเกี่ยวแต่ว่าสารเคมีในสมองก็มีส่วนสำคัญแล้วก็เรื่องของคนรอบข้างด้วยเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆแล้วเดียวไม่ได้อยู่ใน เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ต้องมานั่งแข่งขันกันสวยงามหรือว่าผอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงแบบอยู่ดีๆคงไม่อุบัติโรคนี้ขึ้นมาเองหรอกถูกปะมันมันก็ต้องมีปัจจัยอะไรที่แบบไปกระตุ้นให้สารเคมีในสมองมันผิดมันทำมันมันหลั่งผิดแล้วเราก็เกิดทำผิดพอทำผิดแล้วเรานึกว่าโอเคอย่างนี้ละโอเคละทำแล้วดีละ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่มีใครรู้ แล้วเจ้าตัวเองไม่รู้ตัวก็ยังจะทำต่อไปอย่างนั้นนะมันก็มันก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ
นะแล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีวิธีป้องป้องกันอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
มีวิธีวิธีป้องกันตัวเองก็ต้องฟังคนอื่นบ้าง
เรา เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ย ฉันมีโอกาสที่อย่างนั้นมันมันด้วยมีแฟนคลับมีแฟนคลับเยอะแยะมีติ่งซะด้วยเราก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแต่อันที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องพวกเนี้ย ถ้ามันเป็นเป็นเป็นโรคอะเรามั่นใจว่ามันรักษาได้อย่างไอ้โรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยคนเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
เขายังรู้เลยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาก็รู้ว่าเมื่อเป็นโรคก็ต้องรักษา แล้วทำไมโรคข้างผอมมันจะไม่เข้าใจว่าตัวเองตัวเอง
มันมันพูดยากนะเดียวโรคซึมเศร้าเนี่ยบางคนรู้ตัวว่าเป็นแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็น
เป็นโรค
บางคนเป็นแต่ไม่รู้ตัวว่าเป็นบางคนเป็นแล้วรู้ตัวว่าเป็น โรคที่มันแบบไม่ได้มีอาการออกมาเป็นเม็ดเป็นไข้เป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันพูดยากอะ ถามว่าแล้วทำยังไงต้องรักต้องต้องไปตรวจยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นหรือเปล่าต้องไปวัดสารเคมีในสมองหรือมันตรวจยากมากเลยอะแต่ว่าเคยมีคนอยู่คนหนึ่งที่เขาพูดว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าให้หันกลับมามองตัวเองก่อนว่าเราคิดถึงแต่ตัวเองหรือเปล่า เพราะสมัยก่อนมันไม่มีโรคซึมเศร้าอะหรือมันมีมันก็น้อยมากเพราะว่าคนอยู่ในสังคมไง ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวยากมากมันต้องออกมากระโดดยางกับเพื่อนมันต้องออกมาเล่นหมากเก็บกับเพื่อน เป็นผู้ชายก็ต้องมาเล่นเกมไพ่กับเพื่อนอย่างเงี้ยสมัยนี้ทำอะไรอะ ตั้งแต่เด็กๆเลยก็อยู่กับมือถือก็ได้อย่างนั้นนะ มันก็เลยเป็นโรคซึมเศร้ากันแล้วบางคนเป็นจริงเป็นหลอกก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้การที่แบบว่า จะสำรวจตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่า มันก็ต้องฟังคนรอบๆ อย่างซันน่าเนี่ย จริงๆแล้วมีคนพูดว่าเธอเริ่มจะผิดปกติแล้วอะเธอก็ต้องฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าเธออยู่แต่กับตัวเองแล้วก็ในโลกโซเชียล เชื่อว่าคนที่อยู่รอบๆตัวซันน่า เป็นคนที่จับต้องได้ เป็นพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนสนิทที่เห็นตัวกันจับตัวกันได้อะเขาต้องเตือนเธออยู่แล้วแหละ แต่เธอไม่ฟังไง เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เธอก็ฟังคนที่เป็น follow ของเธอ เธอก็จะมีจุดจบอย่างเงี้ยแหละเออเรื่องนี้ก็ หลายอย่างอะตั้งแต่ แยกแยะไม่ออกว่าความสวยกับความโทรมมันยังไง เรื่องการ ไม่ฟังคนรอบข้างโอ้หลายอย่าง เรื่องเรื่องนี้นี่เรื่องเดียวเนี่ยสอนเอามาเป็นแง่คิดได้หลายๆอย่างเลย
อืมก็ สุดท้ายนี้นะเพื่อนๆที่ได้มาฟังได้มาชมคลิปนี้ มีความเห็นยังไงหรือว่าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับ โรคคลั่งผอมหรือว่าการกิน raw vegan หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้แล้วอยากจะแชร์ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้ เพราะว่าทางคุณน้ำตาลแล้วก็ผมเนี่ยก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
อันนี้ก็เป็นหัวข้อเป็นคอลัมน์ใหม่ของหนังจบคนไม่จบ Movie Never Ending นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้น้ำตาลแล้วก็พี่เดียวเหนียวยับขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ